สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับวันนี้อยู่ในเกมที่ชื่อว่า Secret Guardian นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้นะครับได้แรงบันดาลใจมาจากเกมชื่อดังก็คือ Honkai Star Rail นั่นเองนะผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Animation การเคลื่อนไหวในส่วนของตัวด่านและระบบต่างๆ ยู ไอ ต่างๆในเกมนะครับเรียกได้ว่าได้แรงบันดาลใจมาแบบจัดเต็มกันเลยทีเดียวเดี๋ยวลองไปชมบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมกันครับโอเคครับผมนะตอนนี้เราอยู่ในบรรยากาศตัวเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับตอนเริ่มแรกก็จะมีตัว cutscene มาแบบนี้เลยนั่นเองคุณผู้ชมครับอย่างที่บอกไปเกมนี้ได้แรงบันดาลใจมาจาก Honkai Star Rail นั่นเองนะครับนะเดี๋ยวเรา skip ตรงนี้ได้เลยนะครับด้านขวาบนนะสามารถ skip ได้นะครับแต่ต้องบอกเลยว่าตัวภาพกราฟิกในเกมนี้ออกมาได้ค่อนข้างดูดีเลยนะครับผมนะ อันนี้จะเป็นตัวบรรยากาศภาพกราฟิกในเกมนะครับนะเห็นหลายคนบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาแบบจัดเต็มนะครับนะครับเราสามารถวิ่งแบบนี้ได้นะใน map อะไรแบบนี้นะครับแต่การเล่นจริงๆนะครับมันจะมีตัวภารกิจบอกอยู่นะครับว่าเราควรไปตรงไหนอะไรยังไงนั่นเองท่านผู้ชมครับเรามาตรงนี้นะครับนี่ เรามาตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าน่าจะมี cutscene ขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ทำการต่อสู้ แบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็นตัดฉากเข้าการต่อสู้นะครับผมเกมนี้ก็จะเป็น อาร์ พี จี Turn Based เหมือนกันนะครับ นี่คือภาพกราฟิกระบบเกมอะไรแบบนี้ดูดีนะเออน่าจะเป็นอ่า
สำหรับผู้เล่นที่ชื่นชอบการเล่นเกมมือถือแนะนำร้านนี้เลย Yada Game Center ถูกและดีและปลอดภัย เปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
มีเกมมากมายไม่ว่าจะเป็น Metal Slug Awakening Honkai Impact Tower of Fantasy Arknights Harry Potter Blue Archive และเกมอื่นอีกมากมายได้ที่ Yada Game Center แล้วก็ลุยต่อนะครับ เราดูนะว่าเขาบอกให้เราไปตรงไหนนะครับ ใช่ตรงนี้เหรอไม่ใช่เซ นี่นี่นี่ทางนี้ทางนี้แหมเราวิ่งวนอยู่ได้ท่านผู้ชมครับให้เรามาทางนี้นะครับ ตัดฉาก cutscene กันอีกแล้วนะครับมี cutscene เข้ามาเรื่อยๆเลยนะท่านผู้ชมครับเราสามารถกด skip ด้านขวาบนได้เช่นกันนะครับเพื่อทำการ ข้าม cutscene นะครับแล้วก็จะมีการโหลดฉากนิดนึงนะครับ นี่ครับจะเป็นในส่วนของตัว mini boss ให้เราสู้นะ มา เปิดมาแม่งตัวโคตรใหญ่เลยโจมตีครับนี่นี่ มา นี่เรียบร้อยเรียบร้อยป่ะ ยังใช่ไหมยังใช่ไหม นี่โดนฟันไปโดนฟันไป โดนโดนโดนสกิดเบาๆนะครับ skill มาแล้ว skill มาแล้วจัดไปนี่ครับ skill แบบ ultimate นะ cutscene แบบงดงามแบบนี้นะครับ โอ้โห โอ้โหปล่อยน้องแมวไป เรียบร้อย ไม่เป็นไรเลยเหรอพี่ <laughs> แม่งท่าโจมตีโคตรเวอร์เลยแต่ลูกพี่ไม่เป็นไรเลยอ่ะแล้วมันแบบมันใช่เหรอ ลูกพี่ไม่เป็นไรเลยนะครับท่าโจมตีเราอย่างเวอร์ครับนี่ครับไปหนึ่งบนท่าครับผม จัดไปครับนี่นี่นี่โดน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 จะไปอีกหนึ่งกระบวนท่าครับผม สองพันเจ็ดร้อย นะ เรียบร้อยไหมเรียบร้อยครับ ก็ชนะเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองคุณผู้ชมครับแล้วก็วิ่งต่อนะอ่าในเมืองมันมีพวก เอ็น พี ซี ด้วยนะครับแต่มันคุยได้ไหมมันน่าจะเดินไปเดินมาเฉยๆมั้ง อ๋อเดินทะลุเลย มันมีพวกอ่ากิมมิคหรืออะไรแบบนี้ไหมที่มันเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรเหมือน puzzle เล็กๆนะครับ เวลาที่แบบเราเก็บกล่องอะไรแบบนี้มีไหม มันยังไม่มีปุ่มอะไรให้ผมกดอะหมายถึงกระโดดนู่นนี่นั่นนะครับ นอกจากการเล่นตาม quest ภารกิจตรงเนี้ย เออ นอกจากเดินภารกิจตรงนี้นะครับ เรา skip ด้านขวาบนแบบรวดเร็วเลยนะครับ แล้วมันจะมีบาง cutscene ที่ต้องรอเวลา cooldown ประมาณ สาม วินาทีนะครับ ถามผมโดยรวมนะครับ ผมว่ามันก็โอเคนะครับ ใครที่ชอบ Honkai Star Rail ก็เล่น Honkai Star Rail ไปเถอะนะครับนะ เออส่วนเกมนี้นะครับ อยากจะลองอะไรเหมือนเดิมนะครับ ไม่ได้แปลกใหม่นะครับ ก็มาลองดูกันได้นะ เออทำการพูดคุยนะครับชึบเรียบร้อยนะครับมาเราสามารถกด skip ด้านขวาบนได้เช่นกันนะครับ มันจะมี cutscene มาแบบนี้นะ นี่เข้ามาในในบ้านแล้วนะครับผมอ่ะไปลุยกันต่อนะครับ ใส่ตัวละครนะครับ ตัวละครเหมือนจะใส่ได้สูงสุดก็คือ สี่ สล็อตนะครับ นี่ครับจะเป็น cutscene แบบนี้นะ เราข้าม cutscene แล้วกันนะครับ คือคุณภาพเกมอ่ะดูดีนะครับ ถ้ามันไม่ติดที่ว่าตัวเกมมันเหมือน Honkai Star Rail นะครับ จริงมีคนบ่นเยอะทั้งต่างชาติและก็ไทยนะครับผมก็พูดคุยให้ฟังเฉยๆนะครับ เราผมไม่ได้ซีเรียสอยู่แล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยว preview เสร็จนะครับ เราก็ลบออกนะครับ เราไม่ได้แบบซีเรียสอะไรขนาดนั้น <laughs> ใครซีเรียสก็คงต้องเล่นแบบพวก Honkai Star Rail นั่นแหละท่านผู้ชมครับ ชื่อเกมถูกไหมเนี่ย ถูกแหละนะ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบอื่นภายในเกมนะ คือเกมนี้เราสามารถทำการวิ่งภายใน map แบบนี้ได้เลยท่านผู้ชมครับ ตัวละครก็เออสลับเปลี่ยนตัวได้ไหมเนี่ย เออสลับเปลี่ยนตัวไม่ได้นะครับ ตอนนี้มีตัวละคร สอง ตัวละครในเกม มีรถวิ่งต่างๆ ภายในเกม เอ็น พี ซี นะครับ แต่ว่าอ่าตอนนี้มันยังไม่สามารถพูดคุยได้ แล้วก็ยังไม่มีกล่องอะไรให้เห็นภายในเกมนะครับ เหมือนจะเป็นการเก็บเหรียญนู่นนี่นั่นหรืออะไรแบบนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ ส่วนระบบอื่นๆนะครับ อย่างเช่น role ด้านขวาบนนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับพวก status ตัวละครนะครับ ที่เราสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับการอัพดาวต่างๆนะครับ แล้วก็ talent ต่างๆนะครับของตัวละครเนาะที่เราสามารถทำการอัปเกรดเพิ่มเติมได้ information ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น story นะครับนะที่มือถือนะครับ ก็มี role มีทีมมีในส่วนของตัว task ที่เป็นในส่วนของตัวภารกิจต่างๆนะครับ มี store นะครับที่ขายตัวละครเนาะถ้าเราเล่นต่อนะครับแล้วก็ดูนะครับ อันนี้เราเข้ามาในส่วนของตัวเหมือนคล้ายๆ chapter หนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ให้วิ่งไปตามที่แผนที่เขาบอกนะครับว่าให้เราไปคุยกับใครอะไรยังไงแบบนี้นั่นเองผู้ชมครับ มันจะมี เอ็น พี ซี รออยู่ที่เราสามารถทำการพูดคุยเพิ่มเติมได้นะครับ แบบนี้นี่เราทำการ skip ได้เลย อันนี้จะเป็นตัวละครใหม่ที่เออเราเพิ่งได้เขามาเมื่อกี้นะครับพอเราได้ตัวละครใหม่มานะครับเขาก็จะแนะนำเกี่ยวกับตัวละครอะไรแบบนี้นะครับ เราสามารถกด skip ต่างๆได้เลยนะครับ แล้วก็น่าจะมีการต่อสู้นะครับ อันนี้จะเป็นอ่าซอมบี้เหรอ เฮ้ยโดนอะไรวะเมื่อกี้ โดนอะไร เดี๋ยวต้องไปทำการสืบสวนกัน อยู่ตรงนี้ อ่าทำการสืบสวนนะครับ ที่ผู้ชายคนเมื่อกี้นะครับ โดนนะ เราน่าจะต้องทำการสืบสวน และน่าจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นณที่แห่งนี้นะครับ เราจะเป็นโคนันกันนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวทีนี้มันก็มี cutscene คือ cutscene มันเยอะจริงๆนะ cutscene เยอะมากนะครับ บางอันก็ไม่สามารถข้ามได้นะครับ อันที่ข้ามได้มันจะมีปุ่ม skip อยู่ด้านขวาบนนั่นเองท่านผู้ชมครับ เป็นตัว Quick Time Event นะครับ ที่เป็นตัว cutscene แล้วก็มีลูกเล่นให้เรากดนิดหน่อยนะครับ มีให้เรากดนิดหน่อย มันจะมีปุ่มที่เป็น Quick Time Event แบบนี้ขึ้นมา นี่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 ท่านผู้ชมครับ อยู่ใน cutscene เลยนะ ถือว่าน่าสนใจ โอ้ยโดนไอ้โดนลองสู้กับเขานะครับ ดันกันไป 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 ดันไป เรียบร้อย เรียบร้อย นี่จะเต็มไปเลยนะผู้ชมครับ เมื่อไหร่จะตัดฉากเข้าตัว cutscene ระบบการต่อสู้สักทีนึงนี่ครับ ตัดเข้า cutscene การต่อสู้แล้วนะครับ ที่จะเป็นการต่อสู้แบบ turn-based นะครับ นอกจาก cutscene ตัวเกมเมื่อกี้นั่นเองท่านผู้ชมครับ ตัวนี้เนาะเอ้ยมาแล้วนะผู้ชมครับอ่ายิงด้านขวาบนนะครับ มันจะมีระบบการต่อสู้อัตโนมัติด้วยนะครับ แต่ณตอนนี้มันยังไม่เปิดนะครับ ทีเดียวฟวนแบบโชเดไป เอากระเป๋าหวดไป เอากระเป๋าหวดไปโอเคโดนครับ โดน โดนครับ นี่ นี่ โดนไป โดนไป โอเค โอเค ฟึบ ชึบ ตีไป โดนไป โดนไปนะครับ skill มาแล้วนะครับ ขอใช้หน่อยดิ มาแบบเทพนะครับ จะโดน skill เราแล้วแบบเรียบร้อยเลยหรือเปล่าเนี่ยครับท่านผู้ชม เฮ้ย เร็วไปนะครับ คือเราจะใช้ skill อีกตัวละครหนึ่งนะครับ ไม่ทันได้ใช้นะ หลังจากนั้นนะครับ ก็ทำการไปสืบนะครับ ตรงนี้ทำการกดเก็บนะครับ skip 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 ได้ skip เลยนะครับ นี่ทำการพูดคุยกับคนนี้นะครับ ที่เป็น เอ็น พี ซี เพิ่มเติมนะครับ อ่าเขาก็ออกไปแล้วนะ เราก็ออกไปบ้างนะครับ มาคุยกับตรงนี้ก่อน skip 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 โอเค ไล่เขาออกไปให้หมดนะครับ มันจะมีบอสเหรอ โอเค ถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบการเล่นของเกมนี้นะครับ ที่เหลือก็ทำการเล่นตามเนื้อเรื่องนะครับ ปลดล็อกตัวละคร อัปเกรดตัวละครใหม่ๆ สุ่มกาชาหาตัวละครเพิ่มเติมนั่นเอง ใครที่สนใจนะครับ อยากจะลองเล่นลองดูกันได้ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ